มามาตาท้ายตาท้ายจะไปแข่งบอลแล้ว
อ่าฮะตาท้ายใช่ไหม
ใช่
โอเค พี่จะกินคงอยากนอนนะดิ <laughs> อุ้ยสองตัว อุ้ย น่าจะหนึ่งตีแล้วไม่ใช่สองแล้ว <laughs> มา อื้อหือ เชื่อว่า มาแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
บนสะพานอ่ะมีสามว่ะมาสามแล้วบนสะพานสองนะขึ้นแบบ
โอ้สามสามกลัวแล้วนะก็อยู่ตรงสามตัว
เนี่ยบนสะพานมาเยอะเยอะหลังด้วยหลังด้วย หลังหลังเบอร์สี่โดน <laughs> ทีเดียว เฮ้ยเยอะมากมันตามมาหาเราอ่ะเบอร์สองเบอร์สามเต็มเลย ตามมาแล้วน่ะ ตรงที่มันวิ่งตามมาสี่ตัว อย่าไปห่วงพิการเลยขึ้นไปเอาเหอะมันมาแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ก่อนดอกตายครับ
ไปตรงนั้น
โหมาแล้วอ่ะ ตรงเบอร์สามอ่ะ
มันเสียชีวิต
ไปตรงนั้น
ตายแล้วเหรอ โหฝั่งนู้น
มันขับรถ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย พี่สกีอยู่ยังไงอ่ะ สวย
พบศัตรูแล้ว
หลังเข้า
พบศัตรูแล้ว เทพอัศนี Team Wipeout.
สวย เหลือตัวเดียว
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยสวย
เข้ามาสวย
เฮ้ย ดี โห